มากับหญิงอ่ะแม่งไม่ทำหรอก ถ้าแม่งทำแม่งก็เหี้ยแล้ว
นี่นี่เธอเรามีอะไรจะบอกด้วย มีอะไรเหรอ คือเธอฟังดีๆนะ จ้าบอกมาเลยมีอะไร คือเราจะบอกเธอจริงๆแล้วนะ แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงดีอ่ะ ไม่มันน่ากลัว ตลอดระยะเวลาที่เราคบกับเธอมาเรามีความในใจจะมาบอก ไม่รู้ว่าเธอโอเคไหมแต่เราจริง ๆ เราต้องบอกแล้ว คือเรา หัวหัวล้านน่ะ แต่คงไม่เป็นไรเนาะใช่ไหม
ไอ้สัส
อุ้ยเธอดูพวกอันธพาลพวกนั้นสิ เราจะเอายังไงดีอะ ไม่ต้องกลัวหรอกฉันเป็นทำผู้หญิงอะแม่งก็โคตร กูไม่ทำผู้หญิงแล้วเว้ยแต่หน้ามึงกวนตีนเหมือนลุงข้างบ้านกูดี กูเลยจัดให้
ใช่ใช่ใช่แม่งโดนด้วยส้นตีนเลยจัดให้อีกตีนหนึ่งเอาไหม
คนนั้นแม่งติดค่าโอเลี้ยงยังไม่จ่ายเลย
เฮ้ยพวกเรากลับ เฮ้ยเดี๋ยว อะไรของแม่งอีกวะ คือจะบอกว่ากลับบ้านดีๆนะครับ เลือดผมเลอะรองเท้าพี่หมดแล้ว รีบๆกลับบ้านไปซักด้วยนะ เดี๋ยวแม่ตีตูด bye bye เออจัดให้แม่งสักดอก ปากดี ไอ้เหี้ยแก ไม่ไหวไม่ไหว กลับบ้านไปต้องไปกินยาแล้วลาล่าไม่ไหว ฮะ วิกหลุด เอาอีเหี้ย